นั่น10 คน10 กว่าคน ไล่จับ พม่าฆ่าคนตายอย่างนี้ คนหนึ่งเจดำไปยัง
เข้าไปขี่มอเตอร์ไซค์ในร้านที่กระจกข้าง
อันนี้หมวกของมันนะครับ หมวกมันทำร่วงครับ หมวกมันทำร่วงครับ
หมวกปีกนะฮะ
โอ้คนรวยก็แต่งตัวกันแบบนี้เนาะ ถามคุณผู้ชม ได้ครับ
ได้
อันนี้ผู้กำกับ
น้องนั่นตอบอยู่ที่
ครับครับครับ
เดี๋ยวรอวัดของ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะเออพี่มดนั่งปลอบมาหน่อยอะครับ สงสารนะ
มาจากร้านเนี่ยมันร่วงมันรีบไป
มันก็ขอเข้ามานั่งบอกมันร้อนขอเข้ามานั่งแล้วพอบอกขอเข้ามานั่งแบบ พอรถเจ้าของบ้านไปอ่ะมันก็ พยายามเดินมาเอาเงินนั้นเงินของมันก็วางอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็บอกว่าเนี่ยผมจ่ายเงินก่อนเลยพี่ผมกลัวพี่ปิดร้านบอกว่าพี่ไม่เอารอให้น้องแฟนน้องมาก่อนพี่ค่อยถึงจะเอาเงิน120 บาทค่าสระไดมันบอกผมแฟนมันประมาณนี้เท่าไหร่พี่ก็บอกว่า120
ทันทีทันใดมันก็ลากพี่เข้าห้องน้ำเลย
ใช่มันก็แบบมันเห็นแล้วล่ะว่าแบบ พี่เริ่มเดินวนแล้วมันก็เลยยืนบังมันตัวใหญ่อะมันยืนบังแล้วมันอยู่ๆมันก็เอามีดบอกว่าอย่าร้องนะมึงอย่าร้องนะมันก็ล็อกคอพี่เข้าห้องน้ำเลย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
โอ้โหมันสักเต็มตัวเลย
เต็มตัวเลยเหรอ
พอจากตรงโน้นอ่ะพอมันล็อกคอเสร็จแล้วอ่ะมันก็เอาเข้าในห้องน้ำมันเอาปืนจี้มันเอามีดอะค่ะมันเอามีดจี้มันบอกว่าถ้ามึงร้องนะกูจะแทงจริงนะแล้วมันก็พาเข้าไปในห้องน้ำพอพาเข้าไปในห้องน้ำอ่ะมันก็มีอะไรก็มีอะไรมีเงินเท่าไหร่มีอะไรก็ปลดให้มันเลยแล้วก็แบบคือมีของสร้อยอะมันเป็นของปลอมมันเป็นสร้อยสแตนเลสทั่วไปอะค่ะสร้อยแบบแต่ว่าแหวนมันเป็นแหวนเพชรแล้วมันก็เอาไปแล้วก็มีเงินอยู่ในตัว150แล้วมันก็บังคับถอดเสื้อเพื่อแต่มันจะข่มขืนเลยมันก็บอกเออไม่ทำแล้วมันก็ถ่ายรูปพี่มันก็บังคับให้พี่จับให้มันบอกว่าถ้าเกิดว่าทำถ้าเกิดว่าไอ้เนี่ยถ้าเกิดว่ามึงแกล้งความนะกูจะเอารูปเนี้ยไปลงบอกว่าพี่ไม่กลัวหรอกพี่แก่แล้ว คือพี่มีลูกโตพี่ว่าตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยน้องจะทำอะไรถ้าแบบถ้าทำไปตรงนี้ถ้าน้องทำได้ถ้าน้องไม่รังเกียจพี่ก็จะให้ทำแต่เนี้ยพี่แก่แล้วพี่มีลูกแต่ว่าน้องอย่าฆ่าพี่น้องจะทำอะไรน้องชอบพี่ใช่ไหมมันก็บอกว่าใช่บอกว่าถ้าชอบพี่อ่ะคือถ้าชอบพี่อย่าฆ่าพี่นะลูกพี่กำลังโตเขาพูดแบบเนี้ยค่ะบอกว่าลูกพี่กำลังโต
มากี่คนครับพี่ครับ
มาคนเดียวอะค่ะ
มาคนเดียวเหรอ จะใช้มีดหรือปืน
ใช่ มันใช้มีดอะค่ะ
ใช้มีดอ๋อเขาขับรถอะไรมา
ใช่ มอไซค์
มอไซค์มาจอดหน้าร้านเลยเหรอ
จอดคือมันมาตัดผมร้านผู้ชายตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว
อ๋อแล้วมาเห็นพี่ใช่ไหม
แล้วก็ไปจอดอยู่ตรงโน้นอยู่ไม่เห็นพี่อยู่คนเดียวตอนแรกพี่อยู่กับลูก
อ๋อ
แล้วพอมันก็ไปอยู่ตรงโน้นอ่ะ
อืม
พอไปอยู่ตรงโน้นแล้วมันก็กลับมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็อยู่ๆมันพอประมาณสัก6:30อ่ะมันก็ขับรถมามันก็บอกว่าพี่อย่าเพิ่งปิดร้านนะแฟนผมกำลังมาแฟนผมจะมาสระผมจะไปงานวันเกิด
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่จะปิดร้านประมาณทุ่มนึงเขาพี่ก็ปิดแล้วนะมันก็บอกว่าเนี่ยพี่อย่าเพิ่งปิดเลยนะแฟนผมอยู่ตรงนี้แฟนผมอยู่ตรงวัดพระเงินอยู่ตรงหน้าวัดกำลังขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาก็บอกทำไมถึงไม่ไปรับเมื่อกี้ผมไปรับมาแล้วผมไปซื้อกับข้าวเอาเข้าไปให้แม่
ครับ อ๋อ อืม
พี่ก็บอกว่าเอาทำไมเธอไม่ไปรับมาอีกก็พูดแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าไม่แฟนผมกำลังขึ้นรถมาก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะมันแปลก
อ่า
เนี่ยมันล็อกคอเข้ามาตรงนี้
ครับ ครับ
แล้ว
อย่าเหยียบรอยเท้าเขานะ
มันก็บังคับให้นั่งลงที่โถส้วมอ่ะ
ครับครับ
มันบังคับให้นั่งลง
ดูขนตาตัวเองขนตาหล่นน่ะ
ก็บอกว่าอย่าทำอะไรก็แบบพอเราก็จะทำพี่นะตอนที่แบบคือเรากลัวพี่มดบอกว่าอย่าทำอะไรพี่นะอย่าทำอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็บังคับ
อืม
แต่มันจะข่มขืนแหละแต่ว่าพี่ถอดกางเกง
อืม